ส่วนเหตุการณ์นี้ไม่แน่ใจว่าจะใช้คำว่าเป็นภาพหวานๆภาพซึ้งๆได้หรือเปล่าคะพี่รอบเพราะว่าเป็นภาพของการ
อืม
Happy Birthday อวยพรวันเกิดเหมือนยกเค้กมาเซอร์ไพรส์ค่ะ
ครับ
แต่ว่าภาพนี้คนที่ยกเค้กเป็นตำรวจนะคะแล้วคนที่เป็นเจ้าของวันเกิดเป็นสาวประเภท2ที่เธอโดนจับเนื่องจากว่ามียาเสพติดก็คือยาบ้าเกือบครึ่งล้านเม็ดไว้ในความครอบครองค่ะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะคนที่
โอ้โห
เป็นคนถือเค้กมาเซอร์ไพรส์เป็นตำรวจค่ะ
ที่จับกุมตัวเธอแล้วด้วย
ใช่ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นตำรวจสภ.นครศรีธรรมราชค่ะร้องเพลง Happy Birthday เป่าเค้กให้พร้อมกับซื้อเค้กให้ด้วยผู้ต้องหาเป็นสาวประเภท2รายหนึ่งเธอถูกจับกุมเพราะว่ามียาบ้าไว้ในความครอบครองและจำหน่ายกว่าครึ่งล้านเม็ดตอนไปจับมีอยู่ 544,000 เม็ดค่ะ
โอ้โห
เหตุการณ์นี้สืบเนื่องจากตำรวจพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปจับกุมและตรวจยึดผู้ต้องหาได้จากบ้านเช่าในหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ที่ตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชทราบชื่อเล่นชื่อว่านายโดมเป็นสาวประเภท2พอไปขยายผลค่ะก็พบว่านายโดมเนี่ยมีพฤติกรรมคือเขาจะเช่าบ้านเอาไว้
ครับ
แต่เช่าบ้านเอาไว้เก็บยาเสพติด
อืม
หลังจากนั้นเขาก็จะตระเวนเหมือน Delivery อะค่ะส่งยาบ้าตามคำสั่งซื้อของนักค้าจึงพยายามติดตามจับกุมตัวปรากฏว่าผู้ต้องหาเหมือนจะรู้ว่าเจ้าหน้าที่ตามจับอยู่ก็พยายามหลบหนีขึ้นเครื่องไปโน่นค่ะไปที่สนามบินนครศรีธรรมราชเจ้าหน้าที่ก็เลยสกัดเข้าไว้ได้ทันแล้วก็นำตัวมาชี้จุดพักยาเสพติดจนสามารถยึดของกลางจำนวนนี้ได้
ครับ
หลังจากการคุมตัวไปสอบสวนปรากฏว่าครั้งนี้ผู้ต้องหาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะแล้วสุดท้ายเจ้าตัวเนี่ยยอมบอกเจ้าหน้าที่บอกจริงๆแล้ววันนี้เป็นวันเกิดของเขานะวันที่เขาโดนจับเนี่ยคือวันเกิดเขาพอดีทีนี้ด้วยความสงสารของเจ้าหน้าที่สงสารวันเกิดใช่ไหมก็เลยสร้างเซอร์ไพรส์เล็กๆแบบนี้ค่ะนี่
อืม ครับ อื
สร้างส่งท้ายให้กับผู้ต้องหาทำให้ผู้ต้องหาถึงกับร่ำไห้พร้อมกับกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่หลังจากนี้ตำรวจก็จะควบคุมตัวแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ม สาวสองวัย38เห็นเลข38ชัดเลยทีเดียวนะครับ
หลายคนเข้าไปแซวนะคะบอกว่าวันเกิดปีนี้ของเธอได้ของขวัญชิ้นใหญ่เลย
คือ
ก็คือเนี่ยค่ะการจับกุมในครั้งนี้ เพราะว่าเลือกทางผิดนะคะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
มี เกินครึ่งล้านเม็ดเลยนะโอ้โห
ค่ะ
554,000 เม็ดนะฮะ